พยัคฆราชซ่อน เล็บ ภาคสองเล่มที่สิบห้าตอน แยกทางกองเรือ นับแต่เปิดฟ้าเบิกพิภพ ก็มีการแบ่งแยกเจ้าชีวิตขุนนางเจ้าชีวิต ต้าหมิงทรงเมตตาต่อแว่นแคว้นโดยรอบ พวกเจ้าที่เป็นขุนนางกลับกล้ากระทำผิดต่อเจ้าชีวิต หากว่าโอรสสวรรค์ทรงพระพิโรธ แต่งตั้งแม่ทัพนำลี้พลสิบหมื่นมาทำการลงโทษ จะจัดการกับพวกเจ้าอย่างง่ายดายดุจพลิกฝ่ามือ เมื่อเป็นแคว้นอันน้อยนิด ยังกล้าแข็งขืน เท่ากับสอหาจุดแตกดับเอง ในตำหนักพระราชาซีหลันเจิ้งเหอยืนอยู่หน้าบัลลังก์กล่าวตำหนิด้วยเสียงอันดังที่เชิงบันไดอาเลียคูไนเออ พร้อมด้วยพระมเหสีพระสนมราชโอรสราชธิดาล้วนถูกจับมัดพันธนาการคุกเข่ากับพื้น ขุนนางทั้งบุญและบูประเทศซีหลันล้วนหมอบกราบกับพื้นสงบปากคำไว้ทั้งหมดมิใช่ไม่คิดหลบหนีหากแต่ทัพหมิงบุกยึดวังในอย่างรวดเร็ว ต่อจากนั้นควบคุมประตูเมืองทั้งสี่ไว้แต่ละประตูเพียงจัดหาทหารสองร้อยนายเฝ้ารักษาทั่วทั้งเมือง ก็ไม่มีการต่อสู้ขัดขืนเพียงแต่ตอนบุกตีวังในเผชิญการต่อต้านเล็กน้อยเจิ้งเหอหลังจากคล้ากุมเฉินจูอี้ความจริงคิดสร้างภาพลักษณ์ที่เมตตาธรรมและรักสันติต่อแว่นแคว้นของซีหยางกับหนันหยางจนใจที่ต้นไม้หวังสงบแต่ลมพัดไม่หยุดตอนนี้จำต้องปลดพระราชาลงจากตำแหน่งแต่งตั้งผู้ครองแคว้นใหม่ดูท่าเฉินจูอี้ถูกคุมขังอยู่ในห้องท้องเรือของเรือใหญ่จะมีเพื่อนพ้องคนหนึ่งแล้ว ที่ชายฝั่งทะเลจางซีถงส่งเสี่ยสินออกเดินทางเนื่องเพราะการเดินทางของเสี่ยสินครั้งนี้มีภารกิจลับไม่คิดสร้างความตื่นตัวแก่ผู้คนความเคลื่อนไหวที่วังซีหลันของเจิ้งเหอ พอดีช่วยปกปิดอำพรางยามนี้ทุกคนมุ่งความสนใจไปที่วังในไม่ทันสังเกตว่ามีกองเรือขบวนหนึ่งแยกจากไป จางซีถงกล่าวขึ้นว่านับแต่ต้าหมิงตั้งประเทศ นี่เป็นครั้งแรกที่ประกาศศักดาถึงแดนไกลสิบหมื่นลี้แว่นแคว้นโดยรอบล้วนสิโรราบหากไม่สิโรราบก็ปราบพิชิต <laughs> หลังจากหัวร่ออยู่หลายคำก็เปลี่ยนเป็นกล่าวว่า แต่ว่าพวกเราอยู่ที่ม่านลาเจียแต่งตั้งไปลีมี่สุลาเป็นอ๋องตอนอยู่ที่ปอหลินปันตอนแรกจับตัวเฉินจูอี้จากนั้นแต่งตั้งซือจิ้นชิงขึ้นแทนเมื่อมาถึงประเทศซีหลันก็จับตัวอาเลียคูไนเออแล้วแต่งตั้งยาปาไหนนาซึ่งเป็นหลานห่างๆรักษาการแทนถึงแม้ประกาศศักดาไปไกลแต่ว่าแว่นแคว้นที่ซีหยางกับหนันหยางพอทราบข่าวคงหวาดหวั่นวิตกหลังจากนี้มุ่งตะวันตกคงไม่อาจจับอาวุธอีกเสี่ยสินกล่าวอย่างอับจนปัญญาว่าหรือว่าเราคิดจับดาบควงกระบี่เป็นพวกมันไม่รู้จักดีชั่วประพฤติเช่นกบน้อยก้นบ่อท่านเอาแต่แผ่พระคุณยังทำไม่ได้หากว่ามีคนไม่เชื่อฟังวาจาก็หวดกระบองใส่แสกหน้าเห็นจางซีถงมีสีหน้าหวาดหวั่นวิตกยังหัวร่อฮาฮากล่าวว่า <laughs> คลาครั้งนี้เราร่วงหน้าไปปฏิบัติภารกิจลับย่อมไม่ตอแยแสหาเรื่องวางใจเถอะรอจนเราไปถึงเคอจือกับกูลีต้องไม่ก่อเรื่องจนปล่อยให้พวกท่านไปสะสางอย่างแน่นอนจางซีถงกล่าวว่าเราแม้ไม่ต้องการให้แว่นแคว้นโดยรอบเข้าใจว่าต้าหมิงนิยมทำสงคราม แต่ก็เป็นห่วงความปลอดภัยของกัวกงเมื่อกัวกงกล่าวเช่นนี้เราก็วางใจแล้วเสี่ยสินคัดเลือกคนสนิทจำนวนหนึ่งจากในฐานที่มั่นเกาะแก่งคู่เปลี่ยนเป็นแต่งกายเช่นชาวบ้านธรรมดา ทั้งส่งคืนอาวุธหนักจำพวกปืนใหญ่แล้วโดยสารเรือใหญ่เจ็ดลำออกเดินทาง หลังจากออกจากซีหลันขบวนเรือของเสี่ยสินไปยังเสี่ยวเก๋อหลันก่อนจากนั้นค่อยไปที่เคอจือขณะที่จอดเทียบท่าสถานที่ทั้งสองแห่งเสี่ยสินยังหวั่นวิตกว่าเรือของตนเองไม่ได้แสดงสัญชาติของประเทศจะตกเป็นเป้าเพ่งเล็งของทางสถานที่มิคาดผู้คนของสถานที่ทั้งสองแห่งหาได้สนใจไหมไม่มีผู้ใดสนใจว่าท่านเป็นทหารหรือโจรสลัดและไม่สนใจว่าท่านมาจากที่ใดเพียงกังวลสนใจว่าท่านนำสินค้าอันใดมา ยุคสมัยนั้นกองเรือที่เดินทางไกลล้วนติดอาวุธให้กับตัวเองกองเรือเดินทางไกลส่วนใหญ่ยังเป็นโจรสลัด ถึงแม้มิใช่โจรสลัดอาชีพก็ตามดังนั้นที่ปากอ่าวไม่มีผู้ใดสนใจศักฐานะที่แท้จริงของท่านแน่นอนนี่สืบเนื่องจากไม่มีโจรสลัดใดพอเข้าสู่อ่าวยังประพฤติเป็นโจรสลัดอีก เสี่ยสินค่อยคลายใจลง เรือใหญ่ของพวกมัน ยังบรรทุกสินค้าจากประเทศจีนมา ทั้งแพรไหมใบชาและเครื่องเคลือบ ล้วนเป็นสินค้าที่เป็นที่ต้องการทั้งสิ้น ประชากรที่ปากอ่าวประกอบด้วยคนพื้นเมืองและชาวอาลาปออาหรับอย่างละครึ่ง ชาวอาลาปอจำนวนมากไม่เพียงค้าขายในที่นี้ทั้งยังลงหลักปักฐานอยู่ที่นี้ จนมีอิทธิพลอย่างสูง ปากอ่าวบางแห่งถึงกับอยู่ในความควบคุมดูแลของพวกมันส่วนคนพื้นเมืองเพียงทำงานรับจ้าง ขบวนเรือของเสี่ยสินจอดแวะในอ่าวที่อยู่ในความดูแลของชาวอาลาปอขณะที่ชาวอาลาปอที่ควบคุมท่าเรือผู้หนึ่งให้การต้อนรับพวกมันบอกว่าที่นี้มีพ่อค้าจากทั่วทุกมุมโลกเดินทางมาค้าขายมีภาษาพูดอย่างน้อยแปดสิบภาษา ระหว่างที่ขบวนเรือของเสี่ยสินจอดแวะอยู่ที่นี้ก็ได้ขายสินค้าประเทศจีนออกไปจนหมดสิ้น จากนั้นซื้อเครื่องหอมและอัญมณีอินตู้อินเดียเข้ามาขณะที่พวกมัน ออกจากปากอ่าว ในพ่อค้าที่พูดภาษาแปดสิบกว่าภาษา จะมากจะน้อยล้วนซื้อสินค้าประเทศจีนไปบ้างตอนนั้นสินค้าจีนได้รับความนิยมไม่ว่าไปถึงที่ใดบนโลกล้วนมีคนต้องการซื้อ หลังจากหยุดแวะที่เคอจือห้าวันเสี่ยสินก็เดินเรือสู่จุดต่อไปกูลีเองซึ่งปัจจุบันกูลีเป็นเมืองคาลิคัสประเทศอินเดีย ระหว่างที่อยู่ที่เสี่ยวเก๋อหลันกับเคอจือเสี่ยสินเคยสืบเสาะทั้งในทางลับและเปิดเผยชาวอาลาปอที่ทรงอิทธิพลและมีอัธยาศัยไมตรีอันดีเคยช่วยตรวจสอบให้กับสหายตะวันออกที่ใจกว้างผู้นี้ แต่ไม่พบร่องรอยของเจี้ยนเหวินฮ่องเต้ดังนั้นเสี่ยสินสอดสายตาไปยังกูลี กูลีตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของคาบสมุทรอินเดียก่อนหน้านี้กูลีประกาศว่าที่นี้เป็นท่าเสรีไม่ว่าประเทศใดท้องที่ไหนหรือว่าบุคคลใดสามารถนำเรือเข้าจอดเทียบท่าจัดหาน้ำดื่มและอาหารเพิ่มเติม หลังจากพัฒนาเป็นเวลาหลายร้อยปีสถานที่แห่งนี้แม้ไม่อยู่ในความควบคุมของชาวอาราปอ ที่มีพรสวรรค์ในการซื้อขายเช่นที่เสี่ยวเหลอกันและเคอจือ แต่ก็เจริญรุ่งเรืองเนื่องเพราะที่นี้เปิดเสรีเกินไปสภาพแวดล้อมและความปลอดภัยจึงยุ่งเหยิงหย่อนยานแต่เคอจือและเสี่ยวเก๋อหลัน ที่ท่าเรือเต็มไปด้วยกุ้งเน่าปลาเน่ากับหัวขโมยนักลักลวง ขบวนเรือพอแล่นเข้าสู่อ่าวก็ปรากฏในหน้าโพกผ้าขาวสวมชุดหลวมกว้าง ทั้งอ้วนฉุทั้งดำคล้ำผู้หนึ่งเปลือยเท้าทั้งสองเดินขึ้นเรือมาทักทายคนบนเรืออย่างยิ้มแย้มว่า แขกจากแดนไกลพวกท่านสบายดีหรือ คนพื้นเมืองยินดีนำอัญมณีไข่มุกปะการังกับพริกไทยและไม้ซูมู่ มาแลกกับสินค้าที่ต้าหมิงบรรทุกมาเมื่อพวกมันเห็นเครื่องเคลือบอันประณีตและแพรไหมที่สวยงามบนเรือ นายหน้าถึงกับตาเป็นประกายหลายปีมานี้ฐานที่มั่นก่อแก่งคู่ค้าขายกับพ้นทะเลฝึกอบรมผู้ดูแลการค้าขึ้นมาโดยเฉพาะคนเหล่านี้นั่งอยู่หลังโต๊ะส่วนนายหน้าชาวอินตู้อินเดียที่ใช้นิ้วมือกับนิ้วเท้าคิดคำนวณในใจความรวดเร็วจะแม่นยำหาเป็นรองลูกคิดรางแก้วไม่เสี่ยสินชมดูด้วยความประหลาดใจไม่ทราบว่าหากตัวเลขเพิ่มขึ้นถึงร้อยหมื่นพันหมื่น นิ้วมือกับนิ้วเท้าของพวกมัน ใช่พอใช้หรือไม่ แต่ว่าเสี่ยสินไม่รั้งอยู่บนเรือนานเกินไปหากนำเฟยอิงหลุนขึ้นฝั่ง โดยมีซูอิงกับถังไส้เอ๋อร่วมทาง พวกมันเพียงขึ้นฝั่งไปชมทิวทัศน์หาได้ไปไกลไม่ดังนั้นมิให้ผู้คนติดตามมาทิวทัศน์ที่นี้ยังคงความเป็นธรรมชาติไว้หาได้ถูกคนสัญจรเดินทางที่ไปมาไม่ขาดสายทำลายไปไม่ ดงมะพร้าวและตรอกซอกซอยกลางน้ำคล้ายภาพสีน้ำมันใบหนึ่ง เรือตู้มู่โจหรือเรือแคนูกรีดผ่านผิวน้ำไปบังเกิดเป็นระรอกขยายวงออกไป ที่ข้างต้นกล้วยขนาดใหญ่สตรีโพกศีรษะใส่ห่วงที่จมูกทูลคันโทอยู่บนศีรษะเดินชดช้อยผ่านไปตากลมโตหยาดเยิ้มชะไม้มองมาถึงแม้มองดูด้วยความประหลาดใจแต่คล้ายกับจะคล้าขวัญวิญญาณสร้างความวิตกกังวลแก่ซูอิงว่าขณะที่เหล่าแย่กลับขึ้นเรือคงไม่นำสตรีอินตู้กลับมาด้วยเสี่ยสินกลับไม่สังเกตผู้คนและทิวทัศน์เหล่านี้มันกับเฟยอิงหลุนเดินนำหน้าเดินพลางสนทนาพลางปรากฏช้างสามเชือกเดินสวนมา เรียงรายเป็นแถวเดียวคนขี่ช้างใช้ผ้าสีแสดพันคอเปลือยร่างท่อนบนสีดำมาเมื่อมใส่กางเกงสีแสดตัวหนึ่งท่วงท่าเกียจคร้านดุจเดียวกับช้างที่ใต้ร่าง ผ่านไปเนิ่นนานช้างค่อยขยับใบหูขนาดเท่าพัดใบลานคลาหนึ่ง ไล่แมลงวันที่เกาะอยู่บนลำตัวไปเสี่ยสินหลบไปข้างทางฟังคำแนะนำของเฟยอิงหลุนสืบต่อล่ามแปลก็จูงม้าตัวหนึ่งมา ติดตามอยู่ด้านข้าง ทำหน้าที่ถ่ายทอดบอกกล่าวช้างลดเลี้ยวไปยังทางแยกข้างหน้าแยกพวกมันกับซูอิงและถังไส้เอ๋อออกจากกันชั่วคราวเสี่ยสินไม่ทันเฉลียวใจ เพียงรับฟังอย่างจดจ่อ เฟยอิงหลุนกล่าวว่าพระราชาที่นี้ไม่รับการเรียกขานเป็นจาม่อหลินหมายถึงคนที่ปกครองท้องทะเลและป่าเขาฟังว่ามีทรัพย์สินมากมายเหลือขนาด เสี่ยสินตัดบทว่าเอาเถอะที่เราต้องการทราบคือ ท่านใช่มีสหายที่รู้จักหรือไม่เราคิดสืบเสาะร่องรอยคนผู้หนึ่ง อาจบางทีมันสามารถให้ความช่วยเหลือได้เฟยอิงหลุนตาทอประกายพิสดารวูบหนึ่งกล่าวขึ้นว่าไต่เท้าท่าน คล้ายกับไม่สนใจการปล้นชิง หากเกิดความสนใจต่อคนที่มาจากทางตะวันออกคนหนึ่งคนใด เสี่ยสินกล่าวว่าเหลวไหล หรือพวกเราจะปล้นบนฝั่งพวกเราเป็นโจรสลัดไม่ใช่โจรภูเขาปากอ่าวตลอดรายทางค่อนข้างเนืองแน่นไม่สะดวกกับการลงมือหากมุ่งตะวันตกต่อไปอาจมีโอกาสบอกต่อท่านกลุ่มคนที่เราต้องการมาหาจากตะวันออก พวกมันคือทรัพย์สินอันมหาศาลเข้าใจหรือไม่ เฟยอิงหลุนอุทานดังอาถามว่า หรือว่าคนเหล่านี้มีขุมทรัพย์อันมหาศาล เสี่ยสินยิ้มเล็กน้อยแล้วกล่าวว่ามิผิดพวกมันความจริงเป็นคนของพวกเราแต่ว่าเก็บซ่อนทรัพย์สมบัติของพวกเราไว้ หากเราสามารถหาพวกมันเข็นถามถึงร่องรอยของขุมสมบัติเราจะกำนันเงินแก่ท่านจำนวนหนึ่งทั้งยกเรือให้กับท่านลำหนึ่ง ดวงตาเฟยอิงหลุนทอประกายอันร้อนแรงขึ้นมา สิ่งที่มันใฝ่ฝันคือต้องการเรือใหม่ลำหนึ่ง แต่ว่าเรือโจรสลัดที่แข็งแรงลำหนึ่งมีค่าไม่น้อยหากว่าเสี่ยสินยอมยกเรือให้กับมันลำหนึ่ง เฟยอิงหลุนกล่าวอย่างพลุ่งพล่านว่า เสี่ยเซียนเซิงที่ท่านกล่าวเป็นความจริงหรือ เสี่ยสินกล่าวว่า เราให้ความสำคัญกับคำมั่นสัญญาของตัวเองตลอดมา เฟยอิงหลุนยินดียิ่งมันนึกสงสัยว่าเสี่ยสินมิใช่โจรสลัดผู้หนึ่งและเชื่อว่าชาวตะวันออกที่เร่ร่อนมาทางตะวันตกซ่อนขุมทรัพย์อันใดแต่หลังจากอยู่รวมกันเป็นเวลานาน มันเชื่อมั่นในนิสัยใจคอของเสี่ยสินหากว่าเสาะหาชาวตะวันออกกลุ่มนั้นพบมันเชื่อว่าเสี่ยสินจะยกเรือใหญ่ให้กับมันลำหนึ่ง เฟยอิงหลุนกล่าวขึ้นว่า เรารู้จักหัวหน้ากลุ่มของที่หนีคนหนึ่ง มันเป็นขุนนางใหญ่ที่บริหารข้อราชการให้กับกูหลีอ๋องก่อนนี้เราปล้นชิงทรัพย์สินได้ล้วนขายให้กับมัน เสี่ยเซียนเซิงลองจัดเตรียมของมีค่าสักหลายชิ้น เราจะนำท่านไปคารวะมันมันต้องยินดีช่วยเหลืออย่างแน่นอน เสี่ยสินกล่าวว่าประเสริฐประเสริฐมากอิงเอ๋อมันเหลียวหน้าไปเรียกหาแต่แล้วหน้าก็แปลเปลี่ยนไปซูอิงกับถังไส้เอ๋อล้วนหายสาบสูญไปเสี่ยสินหันควับไปโถมออกไปหลายก้าว บนท้องถนนมีผู้คนเดินทอดน่องข้างทางยังมีคนขายมะพร้าวกับข้าวที่บรรจุในกระบอกไม้ไผ่แต่ไม่เห็นซูอิงกับถังไส้เอ๋อแม้แต่เงาเพียงชั่วพริบตาพวกนางไปที่ใดหรือเสี่ยสินฉุดดึงมือคนขายสินค้าผู้หนึ่งไว้ถามว่าพบเห็นสตรีใส่เสื้อผ้าชาวตะวันออกสองคนหรือไม่ คนหนึ่งร่างสูงเช่นนี้มีอายุสามสิบเศษ ยังมีหญิงสาวนางหนึ่งล่ามแปลก็ทำหน้าที่แปลคนขายสินค้านั้นสั่นศีรษะระรัวดวงตาทอแววหวาดหวั่นคลาดเขลาเสี่ยสินคลายมือจากคนผู้นั้นทางหนึ่งร้องเรียกชื่อซูอิงกับถังไส้เอ๋อทางหนึ่งเดินย้อนกลับไปค้นหา ดงมะพร้าวตรอกซอยกลางน้ำนี้มีเส้นทางตัดสลับกันไปมา ต้นมะพร้าวสูงชะรูดเรียงรายอยู่สองฝั่งน้ำ ในดงมะพร้าวปลูกสร้างบ้านเก่าที่ปราศจากการตกแต่งอันใดเสี่ยสินเห็นในพงหญ้าริมน้ำมีเสื้อผ้าสีเหลืองมุมหนึ่งโผล่พ้นออกมาสร้างความยินดียิ่งรีบพุ่งปราดเข้าหาร้องเรียกว่าไส้เอ๋อที่ริมน้ำมีสตรีชุดสีเหลืองนางหนึ่งกำลังใช้ไม้ทุบเสื้อผ้าทำความสะอาดเสี่ยสินพอกระโดดถึงเบื้องหน้านางสร้างความแตกตื่นแก่นางจนแทบพลัดตกน้ำไป นางเบิ่งตามองดูเสี่ยสินด้วยความแตกตื่นเสี่ยสินค่อยทราบว่า จดจำคนผิดสร้างความขุ่นข้องใจยิ่งเฟยอิงหลุนเห็นเสี่ยสินร้อนใจถึงเพียงนี้ก็ช่วยตะโกนค้นหาอีกแรงหนึ่งคนผู้นี้มีลักษณะของอัศวินตะวันตก เห็นสตรีที่ร่วมทางหายสาบสูญในฐานะบุรุษก็มีหน้าที่หาตัวนางกลับมาเฟยอิงหลุนพลันเห็นชายฉกรรจ์ชาวอินตู้ใส่เสื้อเปลือยแขน กางเกงขาบานผู้หนึ่งเดินผ่านมาเฟยอิงหลุนพอเห็นการแต่งกายเช่นนี้ก็ล่วงรู้สักฐานะอีกฝ่าย ดังนั้นตรงเข้าหาซุบซิบสนทนากับมันเมื่อเสี่ยสินกลับจากริมน้ำมายังถนนใหญ่เฟยอิงหลุนก็ชักนำคนผู้นั้นมาถึงเบื้องหน้าเสี่ยสินกล่าวขึ้นว่า เสี่ยเซียนเซิงคนผู้นี้อาจช่วยท่านสอบถามร่องรอยของสตรีทั้งสองแต่ว่ามันต้องการค่าตอบแทนเสี่ยสินเพ่งตามองเห็นคนผู้นี้สวมหมวกที่พันจากผ้าขาว ใบหน้าดำมะเมื่อมจมูกสูงเด่นเบ้าตาลึกกลวง ข้างแก้มไว้เคลาคลึมที่ข้างเอวเสียบดาบสั้นที่ขึ้นสนิมเล่มหนึ่งสองเท้าไม่สวมรองเท้าระหว่างซอกนิ้วเท้าเต็มไปด้วยดินโคลนต้องขมวดคิ้วถามว่า มันเป็นใครสามารถช่วยเหลือได้เฟยอิงหลุนอธิบายว่าอาซันผู้นี้เป็นอันธพาลท้องถิ่นในโลกไม่ว่าที่ใดหากว่าเป็นข่าวคราวทางด้านมืดมีแต่ชาวมิจฉาชีพที่ล่วงรู้ เสี่ยสินมาถึงที่นี้ทั้งไม่รู้จักผู้คนไม่คุ้นเคยกับสถานที่อย่าว่าแต่คิดสืบเสาะข่าวคราวต่อให้สอบถามผู้คน ผู้ที่เห็นเหตุการณ์ก็ไม่ล่วงเกินคนท้องถิ่นเพราะคนแปลกหน้าเช่นมันเสี่ยสินจึงกล่าวตกลงขอเพียงท่านช่วยเหลือเราหาพวกนางพบต้องการค่าตอบแทนอย่างไรก็ได้ อาซันแยกเขี้ยวหัวร่อกล่าววาจาหลายคำเฟยอิงหลุนถ่ายทอดบอกมัน มันบอกว่ามันสามารถสืบข่าวให้กับท่าน แต่ไม่รับประกันว่าจะหาพวกนางพบมันต้องการค่าตอบแทนห้าเหรียญเงิน เสี่ยสินล้วงเหรียญทองออกจากถุงผ้าอันหนึ่งส่งให้กับอาซันกล่าวขึ้นว่าเหรียญทองนี้เทียบเท่ากับห้าเหรียญเงิน ถือเป็นค่าตอบแทนของท่าน มันหมุนตัวไปที่ข้างม้าพาหนะล้วงกล่องใบหนึ่งจากในถุงผ้าบนหลังม้าแล้วหันกลับมา กล่องลงรักใสเผยเห็นลายไม้ดั้งเดิมพอเปิดกล่องออกข้างในบุกำมะหยี่สีม่วงเรียงรายถ้วยชาเป็นรูปเจ็ดดาวที่ด้านข้างยังมีป้านน้ำชาใบหนึ่ง และกระปุกที่บรรจุใบชาใบหนึ่ง นี่เป็นชุดถ้วยชาเนื้อเคลือบลายดอกอาซันคลุกคลีที่ท่าเรือตลอดทั้งวันย่อมมีสายตาอยู่บ้าง พอเห็นชุดถ้วยชานี้ถึงกับอ้าปากค้างเสี่ยสินกล่าวเพียงหนักๆว่า หากว่าหาพวกนางพบ ถ้วยชาชุดนี้ก็จะเป็นของท่าน อาซันผงกศีรษะระรัวชักนำเสี่ยสินไปดูท่ายังร้อนใจกว่าเสี่ยสินอีก